มาเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรา เราจะ เราจะปิ้งมิ้นนะคะ เพื่อนๆ เราจะต้องแกะ แกะอย่างนี้นะคะ เอา เอาออกจาก เอาออก จากอันนั้นก่อนเพื่อนๆนะ แบ่งเป็น อันนี้ อันนี้คือน้ำหวาน เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือ รังผึ้ง นี่รังผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารังผึ้งปิ้งนะเพื่อนๆนะคะ แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ รังผึ้งนั้นเราจะใส่ เราจะปิ้งนะคะ เดี๋ยว ปิ้งด้วยใบตองนะคะ เราจะใส่เกลือ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือทั้งสองด้านเลย นะคะ เอาเกลือโรยนะคะ เกลือโรย เกลือโรยทั้งสองเลยเพื่อนๆ ใส่เกลือนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนๆ อืม อร่อย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใบตองนะ ใบตองเราปิ้งด้วยใบตองนะคะ ปิ้งด้วยใบตอง เดี๋ยวใบตองนะคะ ใบตองเรานี่แหละ ใบตองนะคะ ใบตองสัก สี่ชั้น อ่ะ ใบตองสี่ชั้นเลย ปิ้งด้วยใบตองนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะปิ้งมิ้น ด้วยใบตอง เดี๋ยวเราจะห่อนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ห่อด้วยใบตอง ห่อด้วยใบตอง ห่อด้วยใบตองนะคะ ทำเป็น เดี๋ยวเราจะปิ้ง ปิ้งด้วยเตาถ่านนะคะเพื่อนๆ ปิ้งด้วยเตาถ่านนะคะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ บางคนก็ใช้หน้ากระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำไปปิ้ง นำไปปิ้งนะคะ ปิ้งไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ปิ้งไฟอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปปิ้งเตาถ่านนะคะ นะเพื่อนๆ ค่ะ เสร็จแล้วนำไปปิ้งนะคะเพื่อนๆ ปิ้งด้วยไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็น เป็นเตาเตาถ่านนะคะ ปิ้งด้วยไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้สุกนะคะ สุกแล้วเรามาลุ้นกัน นี่ ปิ้งมิ้นนะคะ วันนี้เรามาปิ้งมิ้นกันนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากเลย ดูเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ว่าสุโขทัยร้อนจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้นะคะได้แล้วนะคะเพื่อนๆไหม้แล้ว ไหม้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน เดี๋ยวเราจะมาแกะนะคะนี้เรา ปิ้ง ปิ้งผึ้งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นไงบ้าง ลุ้นพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลุ้นผึ้งผึ้งผึ้งว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวแกะดูเลย แกะดูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะ แกะดูนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้างเอ้ย โอ้นี่นี่เขาท่าดีนะเนี่ย นี่เพื่อนๆลองดูนะคะ เนี่ย เดี๋ยวใส่จานก่อนใส่จาน ปึ๊บนี่ เพื่อนๆลองมาดู น่าทานมากๆเลย ผึ้งผึ้งเดี๋ยวชิมก่อน อืม อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ อร่อยนะคะ แบบนี้เลย